ให้พระประสงค์ที่องค์เอกอัครศาสนุปถัมภ์
ครับ
ที่พระองค์ท่านตั้งชื่อจิตตภาวัน จิตตภาวันแปลว่าการเจริญแห่งจิตหรือพัฒนาทางจิตเนี่ยได้สมบูรณ์ในความสมบูรณ์แห่งความเป็นจิตตภาวัน
ครับ ครับ
สมควรเป็นวัด
ครับ
จึงได้นามว่าวัดจิตตภาวัน
ซึ่งการตั้งขึ้นเป็นวัดอย่างสมบูรณ์โดยกฎหมายเนี่ยได้เกิดขึ้นเมื่อ
เมื่อปีที่แล้วนี่
ปีที่แล้วท่านผู้ชมก็ประมาณสักเดือน
นี่ครบ นี่อาตมารับตำแหน่งมาหนึ่งปีกับ สองเดือน
หนึ่งปีสองเดือน
รับตำแหน่งหนึ่งปีสองเดือน
ก็เป็นวัดประมาณปี
ปีปี
ปีเศษๆนะ
ปีเศษๆเท่านั้นเอง
ปีเศษๆท่านผู้ชมครับสมบูรณ์เป็นวัดในบวรพุทธศาสนาตามกฎหมาย ทีนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการ
ทีนี้ก่อนก่อนหน้านั้นที่ตรงนี้ทางจังหวัดทางหลวงพ่อเจ้าหน้าจังหวัดทางเจ้าหน้าอำเภอท่านก็ให้บันทึกไว้เป็นเป็นที่พักสงฆ์เป็นจิตตภาวันไว้ก่อน
ต่อยอด ครับ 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 ครับ
อ่าซึ่งเพราะมีพระมาอยู่
ครับ
อันที่ไหนมีพระมาอยู่เนี่ยพระจะต้องมีที่สังกัด
ครับ
นะถ้าไม่เป็นวัดพระถ้าไม่เป็นที่พักสงฆ์ถ้าไม่เป็นวัดพระก็ไม่มีสังกัดพระต้องอยู่วัด
ครับ ครับ ฉะนั้นณขณะนี้พระสงฆ์มา
ก็ก็ต้องโอนมาสังกัด
จำพรรษามาพักมาอะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นวัดแล้ว
เป็นวัด เป็นวัดแล้ว
นะครับนี่ก็ประกาศให้ทุกท่านได้ทราบโดยทั่วกัน
เดิน